ฮะอยู่ในเกมเดิมกันแหละ ไอ้ไอ้นี่ reset อะถ้าทีมใครชนะ ก็ reset แบบนี้แหละเพื่อเริ่มต้นเกมใหม่ อ่ะ เอาละมาอยู่กับเกมเดิมอีกแหละ เฮียนัก อีแล้ว อยู่กับเกมเดิมอีกแล้ว ถ้าใครไม่เคยดู งั้นแรกก็ ไปดูได้นะ โอเคเอาล่ะกลับไปตอนที่ลึกกบ สีได้เลย อ่ะสี ไอไอเทียบภาษาไทยอ่ะอะไร ภาพไปตอนนั้นเลย
我が敵は天地入れざる朝敵ぞ。敵の大将たる者は古今無双の英雄で、これに従うつは者は共に共感決死の死、偉人に恥じぬゆあるも天の許さぬ反逆を起こせし者は昔より栄し試しあらざんぞ。
ได้โอเคลึกกดซีได้แล้ว เอาละไปกัน กับบีดีจะไปกับกับบี เฮ้ยกับอีกับซี เดี๋ยว เอาละไปลึกกัน
我が敵は天地入れざる朝敵ぞ。敵の大将。
เอือสระเครื่องบิน อย่า ปะเดียว โนโน โนก็ว่า ไป ไปกัน อะไรวะ เออไอตัวนี้คืออะไรมันไฟไปไอตัวนั้นคืออะไรเมื่อกี้ มันไฟไปหน้าเหรอ โอเคเราถึงสักที จอดพัดน้ำมันแป๊บ โอเคจอดพัดเสร็จแล้วไปไปกันต่อ มาอยู่นี่ เออ เออซ้ำศพให้ด้วย Easy แต่นี้น่าจะ easy ตอนนี้จะน่าจะ easy จี จี easy เฮ้ย รีบรีบ มึงก็ปิ่ง อืม อะไร โอเค อ๋อมีคนติดมาด้วยเพิ่งเห็น ไอ้กูยิงซ้ำอ่ะ โอเคไหนก็มาถึงนี้แล้ว เออ เออ เบอร์ไซ เบอร์ไซ เออบันไซ บันไซ เออบันไซ วิ่งกูไหล ไอ้เหี้ยไม่ถึงเรือเลย โอ้ยถึงแค่นั้น เรือเอออย่างไรก็ลดเรือได้วะ เสียเวลาชีวิตตัด กับไอ กับ กับการจะชนเรือแต่ชนแต่ แต่มีคนยิงซะก่อน โอเค งบ งบไม่พอ จะใช้เครื่องบินนี้ นี่ โอเคว่าหมายต่อไปคือไอกา ไอเซรัฐอเมริกา มึงยิงกูเหรอแต่กูยิงกลับไป มึงบุกฐานกูเหรอแต่กูยิงแต่กูบุกฐานกลับไปยิงเนาะ ไปก่อน เร็ว เร็วกว่านี้ เร็ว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 สี่พันแล้วสี่พันแล้วสามพัน โอ้สู้แล้ว ทิ้งระเบิดลนทันแล้วก็ภูมิ ไอสัตว์อีซี่ เอาล่ะตอนนี้ผมได้ชนะเรียบร้อยแล้วอะนะ เพื่อจะทนนี่ มันทนอะไร มันทนอเมริกาแสดงว่าตามกี้กูชนะ สองร้อยลบไอคิว